อยู่คนเดียวมันน้วหลาปีไม่มีใครเข้ามาสักทีแต่ชีวิตก็ยังเดินต่อไปจนเธอเข้ามาอยู่ในหัวใจแต่งเรื่องราวเติมสิ่งที่หายไปให้ชีวิตมี That's แต่ช t วร์แล้วเธอมาบอกกับฉันว่า t a อ k ค่ยองไม่ e r i g h t การกับคนทั่วไปก็ขอให้หยุดไว้เป็นเพียงแค่คนคุค้นเคยที่ดูคล,าคลา้ายๆวานเธอรักคง,งเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้นจะไม่ขคยอายคำว่ารักกันมีแต่ฉันจะคิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉันใช้เวลา เพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมเราที่เธอก่อนอุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเองอยู่คนเดียวยังใคยก็ดีไม่น่าอดใจไปให้ใครเขาย่ำยีแต่คราวนี้จำจนตาย ศาสตร์เตใจว่าเธอนั้นใช่เป็นคนสุดท้ายที่จะฟังไว้ถึงใจก็ได้แค่คลายเพียงเท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอแค่ยองไม่มีอะไรการกับคนจะไปก็ขอให้หยุดไว้เป็นเพียงแค่คนคุ้นเคยที่ดูคลายคลายว่า ก็เป็นเพราะฉันคิดไปเองถึงนั้นจะไม่เคยอายคำว่ารักกันมิได้ฉันจะคิดไปฝ่ายเดียวที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกันนั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมแล้วที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้บอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเอง

จูบน้ำที่ได้บอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเองบอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเองขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครต์ให้ดิมด้วยนะคะบายบาย